สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม OMGChannel วันนี้ผมก็มีซีรีส์จาก Netflix เรื่องแรกในประเทศเดนมาร์กมาสปอยทุกคนฟังครับ กับเรื่อง The Rain ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 3 และตอนที่ 4 ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูตอนที่ 1 และตอนที่ 2 มุมขวาบนรูปตัวไอย้อนไปดูได้นะครับ หลังจากที่ซีโมนกับรามูสตัดสินใจว่าจะไปตามหาพ่อที่สวีเดน ซีโมนก็เลยมาชวนมาตินหัวหน้ากลุ่มไปด้วย แต่เหมือนว่ามาตินเขายังอยู่ที่บังเกอร์นี้เลยตอบปฏิเสธซีโมนไปครับ จากนั้นซีโมนกับรามูสจึงตัดสินใจเดินเท้าเข้าเมืองไป เพราะมันเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะสามารถตามหาพ่อได้ ถึงแม้พวกเธอจะรู้อยู่แก่ใจนะครับว่าในเมืองเนี่ยมันอันตรายแค่ไหน ก็เพราะในเมืองมันเป็นสถานที่รวมกันของคนจำนวนมาก แล้วก็เป็นแหล่งเชื้อโรคชั้นดีเลย แต่เมื่อมันไม่มีทางเลือก พวกเขาก็จำเป็นต้องไป พอซีโมนกับรามูสเดินเท้าเข้ามาในเมืองได้สักพัก พวกเจน บีทิกส์ และลีอา ก็ได้ตามเข้ามาสมทบ แต่มาตินหัวหน้ากลุ่มกับเพสทิกหนุ่มหมวกแก๊ปเนี่ยไม่ได้ตามมาด้วยครับ และจากนั้นพวกเขาก็เลยแวะทานข้าวที่ร้านร้านหนึ่งที่เหมือนจะเป็นร้านเบอร์เกอร์ที่ถูกทิ้งร้างไว้ครับคุณผู้ชม ระหว่างที่พวกเขาทานอาหารอยู่นั้น เจนชายใส่แว่นเขาก็คิดว่าจะไปหาแว่นอันใหม่มาใส่ซะหน่อย ไหนๆก็ได้เข้ามาในเมืองละ และได้ออกไปพร้อมกับลีอาที่เธอเนี่ยอาสาจะไปเป็นเพื่อนกับเจน พอพวกเจนออกไปได้สักพักลามูสเขาก็มีข้อสงสัยครับว่าทำไมถึงไม่อยากให้เข้ามาในเมืองบีทิกเธอก็เลยอธิบายไปครับว่าในเมืองเนี่ยมันมีแต่คนติดเชื้อ หรือถ้าไม่ติดเชื้อเนี่ยก็ฆ่ากันเองเพื่อแย่งอาหารบีทิกพูดไม่ทันขาดคำเลยครับพวกคนแปลกหน้าเนี่ยก็บุกเข้ามาเพื่อที่จะมาปล้นอาหารพวกเธอ จนบีทิกซีโมนและลามูสเนี่ยต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด จนทำให้ซีโมนเธอเนี่ยพลัดหลงกับพวกรามูสและบีทิกระหว่างที่วิ่งหนีพวกคนแปลกหน้าที่บุกเข้ามาในร้านซีโมนเธอก็เดินตามหาน้องชายอยู่พักหนึ่งครับจนไปเจอป้ายโฆษณาของอพาลอนเขียนไว้ว่าธรรมชาติต้องการการอัปเกรด และซีโมนก็ได้เดินไปต่อครับจนได้ไปเจอป้ายติดประกาศคนหายอยู่จำนวนมากเลยครับคุณผู้ชม ระหว่างที่ซีโมนอ่านป้ายอยู่นั้น เธอก็เหลือบไปเห็นเด็กชายคนหนึ่งครับที่อยู่หลังกรงซีโมนก็เลยบอกให้เด็กคนนั้นเนี่ยเข้าไปด้านในซะฝนมันจะตกแล้ว แต่หนูน้อยคนนั้นเขาก็ไม่ได้ฟังซีโมนเลยครับซีโมนจึงตัดสินใจเข้าไปด้านในกรงนั้น และพาเด็กคนนั้นวิ่งเข้าไปหลบฝนด้านในก่อน ซึ่งสถานที่ที่ซีโมนวิ่งเข้าไปเนี่ยมันเป็นโซนกักกันผู้ติดเชื้อครับคุณผู้ชมซีโมนเธอไม่เห็นป้ายติดประกาศนะเธอก็เลยวิ่งเข้าไปเลย พอซีโมนพาเด็กคนนั้นมานั่ง เธอก็ได้พูดคุยกันครับพร้อมกับเห็นเด็กที่กำลังกินยาชนิดหนึ่งอยู่ เธอก็เลยขอดูหน่อยว่ามันคืออะไร และยาที่ซีโมนเอามาจากเด็กคนนี้มันกลับเป็นมอร์ฟีน เด็กคนนี้กินเพื่อที่จะไม่ให้เขาปวดท้องนั่นเองครับคุณผู้ชม และเด็กคนนี้เขาน่าจะไม่ได้กินอะไรมาเป็นเวลานานมากๆครับซีโมนก็เลยตัดสินใจแบ่งอาหารให้เด็กไป และจากนั้นพ่อของเด็กก็เดินเข้ามา พร้อมกับสงสัยสิ่งที่ซีโมนทำมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งอาหารให้เด็กแล้วก็ช่วยเหลือเด็ก จนพ่อของเด็กเนี่ยเอ่ยปากชมซีโมนไปเลยครับว่าไม่เคยเจอคนที่เป็นมนุษย์จริง ๆ มานานแล้ว พวกข้างนอกเนี่ยก็แค่สัตว์ในร่างมนุษย์ซีโมนก็เลยถามไปครับว่าแล้วทำไมยังอยู่ที่นี่ล่ะ ชายคนนี้เขาก็ตอบไปครับว่าลูกชายเขาเนี่ยไม่มีแรงขาดทั้งน้ำและก็อาหาร ถึงแม้ในใจเขาจริงๆเนี่ยอยากข้ามสะพานไปแล้วก็ตามนะ เพราะเห็นว่าถ้าข้ามสะพานไปแล้วฝั่งนั้นมีหมออยู่คนหนึ่งเธออาศัยอยู่ที่ลิตเติ้ลบีจาร์ซีโมนที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยเอาอาหารเพิ่มให้อีกครับ แล้วก็บอกว่าถ้าคุณได้อาหารมากพอเนี่ยน่าจะไปถึงที่นั่นได้นะ และเมื่อฝนหยุดตกเขาก็พาลูกชายเดินออกไปข้างนอกครับแต่กลับถูกพวกกลุ่มคนที่เห็นว่าชายคนนี้เขามีอาหารอยู่ในตัวรุมถึงเขาทันทีและแย่งอาหารจากเขามาเลยพร้อมกับซีโมนที่เธอเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยครับแต่เธอเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยและเธอก็วิ่งกลับมาที่ร้านเบอร์เกอร์จุดนัดพบเหมือนเดิมพอมาถึงร้านเบอร์เกอร์เธอก็ได้เจอกับเจนและลีอาพร้อมกับลามุสที่ตามมาทีหลังซีโมนเธอก็มีท่าทีลุกลี้ลุกลนครับแล้วก็บอกกับคนในกลุ่มว่าเราเนี่ยอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเราต้องออกจากที่นี่ด่วนเลยแต่เหมือนว่ามันจะไม่ทันเลยครับมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่เห็นซีโมนอยู่กับเด็กและชายแก่คนนั้นเขาตามซีโมนมาและคิดว่าซีโมนเนี่ยต้องมีอาหารแน่ๆและชายแปลกหน้าคนนี้เขาจะมาปล้นอาหารกับกลุ่มของซีโมนครับบีทิกเธอก็เลยบอกว่าให้โยนกระเป๋าให้มันไปใบหนึ่งก่อนที่พวกคนอื่นเนี่ยจะตามมาเยอะกว่านี้และซีโมนเหมือนจะสร้างเรื่องต่อครับเธอก็เลยบอกไปครับโยนให้มันไปเลยเราไปเอาที่บังเกอร์ต่อไปดีกว่าแต่เหมือนเรื่องมันจะไม่จบแค่นั้นสิครับชายแปลกหน้าเนี่ยไม่เอากระเป๋าแล้วครับจะเอาที่อยู่บังเกอร์แล้วครับรอบนี้เพราะว่ามันได้ยินซีโมนพูดไปเมื่อตะกี้นั่นเองครับคุณผู้ชมและมันก็ได้คว้าเอาตัวรามุสมาเป็นตัวประกันครับและพยายามบังคับให้ซีโมนเนี่ยบอกที่อยู่บังเกอร์มาแต่ทันใดนั้นมาตินกับแพสทิกที่ตัดสินใจตามพวกซีโมนมาทีหลังก็ได้มาช่วยอีกแรงครับและก็บอกให้ชายคนนี้เนี่ยวางอาวุธลงซะระหว่างที่ต่อรองกันชายแปลกหน้าคนนี้ก็ใช้มีดแทงไปที่ท้องของลามุสครับพร้อมกับขโมยกระเป๋าแล้วก็วิ่งหนีไปด้านลามุสเนี่ยก็ร้องลั่นเลยครับจากนั้นพวกมาตินก็พาลามุสไปที่บังเกอร์ที่ใกล้ที่สุดแต่พอมาถึงบังเกอร์นี้มันกลับถูกงัดไปแล้วครับและด้านในเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยทั้งน้ำทั้งยาและก็อาหารแต่มันก็ยังพอเป็นที่หลบฝนและก็อาศัยอยู่ได้ชั่วคราวครับด้านฝั่งลามูสที่โดนแทงตอนนี้เหมือนอาการจะไม่ดีขึ้นเลยครับคุณผู้ชมซีโมนก็เลยมาปรึกษากับมาตินหัวหน้ากลุ่มครับแล้วก็บอกให้พาน้องเธอเนี่ยไปหาหมอดีกว่าเพราะว่าเธอไปรู้มาจากชายแปลกหน้าที่เธอเนี่ยเอาอาหารให้นั่นแหละครับโดยที่ชายคนนั้นบอกว่ามีหมออยู่ที่เมืองลิตเติ้ลบีจาร์ซีโมนกับมาตินก็เลยได้ข้อสรุปครับว่าจะไปปล้นรถลาดตระเวนของพวกทหารดีกว่าเพราะถ้าเดินเท้าไปเนี่ยลามูสคงไม่ไหวแน่ๆและแผนการปล้นรถลาดตระเวนก็ได้เริ่มขึ้นซีโมนเธอออกไปเดินถนนกลางเมืองจนโดนสแกนไปเจอเธอเข้าจากนั้นพวกทหารลาดตระเวนก็ตามเธอมาครับและก็บอกให้ซีโมนเนี่ยยกมือขึ้นแต่ทันใดนั้นพวกมาตินที่แอบอยู่ก็เข้ามาทุบทหารพวกนี้เลยครับแล้วก็จับพวกเขาเนี่ยมัดมือไขว้หลังไว้และมาตินหัวหน้ากลุ่มเนี่ยเขาก็พยายามถามถึงเรื่องกำแพงครับว่าด้านหลังกำแพงเนี่ยมันมีอะไรเพราะก่อนหน้าเขาไปเจอหลักฐานบางอย่างและก็คาดเดาว่าด้านหลังกำแพงที่ไม่ใช่โซนกักกันเนี่ยพวกนั้นสามารถควบคุมไวรัสได้แล้วแต่เขาก็ไม่ได้รับคำตอบจากทหารพวกนั้นเลยครับด้านซีโมนนางเอกเราที่เห็นแบบนั้นเธอก็ลองขอคุยบ้างครับแต่ก็ถูกตอบปฏิเสธไปเหมือนกันครับและจากนั้นชายที่มีรอยสักรูปงูที่แขนมันก็พูดขึ้นมาครับอย่าไปสนใจพวกมันเลยยังไงพวกมันก็ฆ่าเราทิ้งแน่ๆพวกนี้มันติดเชื้อไปแล้วและพอชายคนนี้พูดจบเจนที่เห็นรอยสักนั้นถึงกับต้องเรียกมาตินมายิงทหารพวกนี้ทิ้งเลยครับเหมือนเจนเขาจะมีประเด็นอะไรสักอย่างกับชายที่มีรอยสักรูปงูคนนี้แล้วมาตินก็ไล่ให้พวกซีโมนขึ้นไปรอที่รถก่อนเขาเนี่ยจะจัดการพวกนี้คนเดียวก่อนขึ้นรถไปซีโมนเธอก็เดินมาแซะมาตินครับและบอกว่าไหนสัญญาว่าจะไม่ยิงพวกเขาไง แล้วพวกซีโมนก็ขึ้นรถไปพร้อมกับเสียงปืนที่ดังลั่นขึ้น3นัด แล้วพวกเขาก็เอารถไปรับลามูสเพื่อที่จะพาเขาไปหาหมอและขับข้ามสะพานไปยังเมืองลิตเติ้ลบีจาร์พอมาถึงเมืองนี้พวกเขาก็ใช้โดรนของพวกทหารลาดตระเวนเนี่ยแหละครับทำการสแกนพื้นที่ และได้เจอกับหมอตามที่ชายคนนั้นได้บอกไว้จริงๆครับและพวกซีโมนก็ขอร้องให้หมอคนนี้รักษาน้องเธอให้หน่อยหมอคนนี้เธอก็ใจอ่อนยอมช่วยพวกซีโมนไปนะครับถึงแม้ตอนแรกหมอคนนี้จะต้อนรับพวกซีโมนด้วยปืนก็ตามนะและหมอก็ทำการเย็บแผลจนลามูสตอนนี้เขาดีขึ้นและกลับมานั่งได้แล้วครับหมอก็เลยถามพวกซีโมนไปครับว่าพวกเธอเนี่ยมาจากไหนกันเนี่ยซีโมนเธอก็บอกหมอไปครับว่าเธอเนี่ยมาจากนอร์คอปปิ้งพ่อเธอเนี่ยทำงานอยู่ที่นั่นทำงานให้กับอพาลอนพอสิ้นประโยคคำว่าอพาลอนเนี่ยหมอก็อึ้งไปสักพักครับแล้วก็ถามต่อว่าพ่อเธอเนี่ยชื่ออะไรซีโมนก็ตอบไปครับว่าพ่อเขาเนี่ยชื่อเฟเดริกเอนเดอร์เซนพอสิ้นประโยคนี้หมอกับถึงต้องหันมาครับแล้วก็บอกว่าความจริงแล้วมันยังไม่เสร็จดีนะแผลน้องเธอเนี่ยเดี๋ยวฉันจะฉีดยาให้เป็นยากันบาดทะยักเฉยๆนะแต่ยามันไม่อยู่ที่นี่ต้องไปเอาอีกที่และเธอก็พาซีโมนไปที่ที่เธอว่าครับก่อนไปซีโมนก็บอกกับพวกมาตินว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉีดยาให้น้องก่อนเดี๋ยวพวกฉันจะกลับมาแล้วมาเจอกันที่นี่พอหมอพาพวกซีโมนกับลามูสไปมันกลับเป็นบังเกอร์หน้าตาเหมือนกันกับที่ซีโมนอยู่เลยซีโมนเธอก็เกิดข้อสงสัยอยู่นะครับว่าหมอเนี่ยทำไมเข้าบังเกอร์ได้แต่หมอเธอก็เนียนตอบไปครับแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยก็ทำงานให้กับอพาลอนเหมือนกันแต่อยู่คนละแผนกกับพ่อของซีโมนนะพอลงมาถึงด้านล่างเนี่ยหมอก็จับลามูสมัดแล้วก็จะฉีดยาครับแล้วซีโมนก็สงสัยในตัวหมอต่อครับที่หมอบอกว่าทำงานคนละที่กับพ่อซีโมนคิดว่ามันไม่น่าใช่ครับเพราะตอนสแกนเนี่ยหมอสแกนรหัสเดียวกันกับพ่อเลย Division 45 ซีโมนพูดไม่ทันขาดคำเลยครับหมอเนี่ยก็จับซีโมนมัดไว้และก็บอกว่าพ่อของพวกเธอนั่นแหละเป็นคนฆ่าลูกของฉันตัดมาที่ฝั่งมาตินที่ปล่อยให้ซีโมนกับรามุสไปกับหมอตามลำพังพวกเขาก็ได้แยกย้ายไปหาของกินโดยแบ่งเป็น2กลุ่มนั่นก็คือรีอาไปกับบีทิกซ์ส่วนมาตินแพสทิกและเจนเขาได้เข้าไปที่บ้านของหมอเพื่อจะหาของกินหรือเรียกอีกอย่างว่าปล้นนั่นแหละครับคุณผู้ชมระหว่างที่พวกมาตินกำลังหาของกินอยู่พวกเขาเนี่ยก็ได้ไปเห็นรถลาดตระเวนของพวกทหารตามพวกเขามาครับและออกตามหาพวกเขาซะรอบบ้านเลยก่อนที่พวกมาตินเจนและแพทริกจะหนีเจนเขาก็ได้ไปเห็นชายที่มีรูปรอยสักที่งูตรงแขนพอเจนเห็นแบบนั้นถึงกับฉุนขาดเลยครับเลยต่อว่ามาตินไปฉะหนึ่งครับแล้วก็บอกว่านายเนี่ยไม่ได้ฆ่ามันหรอระหว่างที่มาตินกับแพทริกกำลังสับสนอยู่นั้นเจนเขาก็ได้ตัดสินใจหยิบปืนออกไปและเดินตรงไปยังชายที่มีรูปรอยสักที่งูตรงแขนจากนั้นเขาก็ตัดสินใจยิงเข้าไปที่หัวมันเลยจนชายที่มีรูปรอยสักได้แน่นิ่งไปและพวกทหารลาดตระเวนก็กรูเข้ามาหาเจนอย่างเร็วครับพร้อมกับจับเจนไปเหตุผลที่เจนฉุนขาดและตัดสินใจยิงแบบนั้นไปก็เพราะในอดีตสมัยที่เขายังไม่เจอกับพวกมาตินมันได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นตอนที่เจนเดินทางอยู่คนเดียวและเจนได้มาเจอกับครอบครัวหนึ่งซึ่งครอบครัวนี้เขาก็เป็นมิตรและให้ที่พักอาศัยอยู่พร้อมกับดูแลเจนเป็นอย่างดีอยู่มาวันหนึ่งกลุ่มทหารลาดตระเวนได้เข้ามาที่บ้านหลังที่เจนอาศัยอยู่ชายที่มีรอยสักตรงแขนเขาได้ยิงเจ้าของบ้านตายพร้อมกับจับเมียเจ้าของบ้านไป ส่วนเจนเนี่ยเขาก็ได้แอบอยู่กับลูกสาวเจ้าของบ้านพร้อมกับปิดปากเธอไว้ไม่ให้ส่งเสียงดังและเจนเขาก็ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการยิงแล้วก็การจับเจนเขาก็ได้แอบอยู่ในนั่นกับเด็กสาวคนนั้นจนพวกทหารลาดตระเวนเนี่ยขับรถออกไปพอเจนเอามือที่ปิดปากเด็กคนนั้นออกเธอเนี่ยกลับไม่มีลมหายใจแล้วเจนเขาได้พลั้งมือฆ่าเด็กคนนี้ไปโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้ตัวเลยและเด็กคนนี้เปรียบเสมือนน้องสาวแท้ๆของเจนเลยทำให้เจนแค้นชายคนนี้มากๆและจำลักษณะเด่นนั่นก็คือแขนที่มีรอยสักรูปงูตัดกลับมาที่ปัจจุบันพวกมาตินก็วิ่งไปร่วมกับบีทิกโดยที่ทิ้งให้เจนถูกคุมตัวไปกับทหารกลุ่มนั้นด้านฝั่งลามุสที่กำลังถูกหมอจะฉีดยาให้ตายเนื่องจากหมอแค้นที่พ่อของซีโมนเนี่ยทำกับลูกเธอและได้บอกเรื่องที่พ่อของซีโมนกำลังคิดจะทำอะไรสักอย่างที่ลุกลานธรรมชาติหมอคนนี้พยายามเตือนพ่อของซีโมนแล้วว่าธรรมชาติเนี่ยจะโต้กลับมาแต่พ่อของซีโมนเนี่ยก็ไม่ได้ฟังเลยระหว่างที่หมอกำลังจะฉีดยาเข้าไปที่คอของลามูสแพสติกก็ได้มาช่วยไม่ทันและยิงเข้าไปที่หมอจนหมอตายไปเลยทำให้ซีโมนกับรามูสรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปได้และเธอก็ได้จิกเอาเข็มฉีดยาที่จะฉีดให้ลามูสก่อนที่จะขึ้นไปสมทบกับพวกด้านบนและพวกเขาก็ออกจากที่นี่ไปก่อนที่จะเดินเท้าต่อไปเจอกับหมู่บ้านพวกเขาก็เลยคิดว่าจะพักในหมู่บ้านนี้ซะก่อนที่ฝนจะมาพอพวกนางเอกเดินเข้าไปที่พักทั้งหมดแพทริกก็เรียกมาตินมาเคลียร์เขาข้องใจเรื่องที่มาตินทำไมไม่ยิงทหารพวกนั้นแพทริกนี่ไม่พอใจมากๆครับที่มาตินทำตามคำขอซีโมนทุกอย่างเลยแต่มาตินเขาก็ไม่ได้ฟังเลยครับพร้อมกับเข้าใจว่าแพทริกเนี่ยไม่ชอบหน้าพวกนั้นอยู่แล้วนี่ทำให้พี่หนุ่มหมวกแก๊ปแพทริกเนี่ยเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้เอามากๆครับพอตกเย็นซีโมนก็แอบมาคุยกับมาตินแหละครับว่าทำไมนายไม่ยิงพวกมันแต่มาตินเขาก็ไม่ได้พูดอะไรครับและจากนั้นซีโมนก็จับมือมาตินเหมือนเธอจะต้องการสื่อให้มาตินรู้ว่าฉันขอโทษนะกับเรื่องที่เกิดขึ้นและเหตุการณ์ที่เขาสองคนเนี่ยยืนคุยกันบีทิกก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดครับและจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบไปและหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆจากพวกเราแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ